เริ่มเป็นหน่วยมาก็เป็นหน่วยปีนี้
ครับ
ปีที่ 3
อันนี้เป็นหน่วยปีนี้บ่
แม่น
จุดเด่นของไอ้โชกุนนี่มันเป็นยังไงแม่
จุดเด่นเตแม่ก็ว่ามันหน่วยใหญ่นี่แหล้ว
ครับ หน่วยใหญ่
<laughs> รสชาติมันก็โอเคทีนี้100หน่วยเพิ่นก็ทดลองอีกละ
ครับ
ทดลองว่าคันทำบ่ห่อสิเป็นจังไดคือเพิ่นเว้าประมาณว่าตอนนี้มันเป็นการทดลองเนาะ
ครับ
คุณยุทธทดลองว่าอันนี้เก็บเวลาเท่าใดมันจึงสิพอเหมาะ
ครับ
จังสิบ่ผิดหวังกับลูกค้าจังซี่แหมคันเฮาเก็บให้ลูกค้าส่งลูกค้าจังซี่นะ
ครับ
เพราะว่าอยู่นี่เฮาเฮ็ดแม่นบักสีดากันเฮาสิบ่เก็บนั่นแหมบ่แม่นมาเก็บมาบ่มไว้แล้วไปส่งสิแหม
ครับ
เก็บพร้อมกินก็เรียกว่าตระกูลส้มแสดงว่าอยู่กับเฮาได้
ครับ
เพิ่นเลยไปปลูกส้มออยอิสราเอล
โอ้
ค่ะโชกุนก็มี
ครับ
โชกุนก็มีบัดนี้ส้มรู้สึกว่าจะมีหลายสายพันธุ์อยู่ที่เพิ่นมาว่าเป็นส้มเขียวหวานธรรมดานั่นล่ะอันหมู่นึงแล้วก็ส้มออยอิสราเอลอีกหมู่นึงจีดหยังอ่ะเพิ่นว่าเออส้มจีนอ่ะ
ครับ ครับ
ก็มียอดส้มไปต่อกับบักหูดเพิ่นก็เฮ็ด
โอ้
ไปต่อกับต้นกระสัง
ครับ
ก็เฮ็ด
สวัสดีครับประยุทธ์พาจวดครับมื้อนี้พาพี่น้องมาจวดอยู่ที่อำเภอนาเชือกครับจังหวัดมหาสารคามมาเบิ่งแปลงเกษตรผสมผสานกับพี่น้องนี่ในที่30กว่าไร่ครับส่วนนั้นในสิเป็นจังไดมีการปลูกอหย่างแน่นะครับเพิ่นเฮ็ดหยังยังสำเร็จนะครับเดี๋ยวเราไปพบพ่อแล้วก็ทำความรู้จักกับเจ้าของแปลงครับสวัสดีครับแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
ทักทายพี่น้องแน่สวัสดีจังไดเนาะ
ค่ะมื้อนี้เนาะชื่ออารีพรมดอนยางนะคะ
ครับ
ค่ะก็เป็นเจ้าของฟาร์มเนาะอยู่อยู่ตรงดิมแลนด์ฟาร์มสองพี่น้องค่ะ
ครับ นี่
วันนี้มาเบิ่งสวนส้มมาเบิ่งบักส้ม
อันนี้ signature มั้งเนี่ยแม่
แม่น
โอ้ป้าด
บักส้มที่เพิ่นเฮ็ดไว้
แม่บ่ได้เอามาแขวนไว้เห็นมั้เนี่ย
บ่ค่ะบักส้มอีหลี
ของแท้สิ
ของแท้
โอ้
นี่แหละเพิ่นเลยว่าเพิ่นสิเฮ็ดขยายผลที่ว่าแม่ว่าเอาไปเพิ่ม
เอาแม่ว่าให้เพิ่นฟังแน่นี่มันเป็นพันธุ์นี่หยังเฮ็ดจังได
อันนี้ส้มโชกุนอันนี้ลูกชายว่าเนาะ
โอ้โชกุน
โชกุนค่ะเป็น
โอ้
เสียบยอดมามั้งที่เห็นตรงนั้น
ต้นนี้ปลูกมาโดนปานใดแล้ว
จักปีอะ3 ปีพอดีสมว่าจักปี3 ปี
3 ปีเอาเป็นอันต้นกิ่งตอนหรือว่าเป็นต้นใส่เมล็ด
เสียบยอด
เสียบยอด
ค่ะเสียบยอดมามันเริ่มเป็นหน่วยมาก็เป็นหน่วยปีนี้
บัด ครับ
ปีที่3
อันนี้เป็นหน่วยปีนี้บ่
แม่น
จุดเด่นของไอ้โชกุนนี่มันเป็นยังไงแม่
จุดเด่นเตแม่ก็ว่ามันหน่วยใหญ่นี่แหล้ว
ครับ หน่วยใหญ่
<laughs> รสชาติมันก็โอเค
นี่ รสชาติโอเค
แม่นพอดีเพิ่นว่ามันทันได้พอเก็บเต
มันสุกไป
บ่ทันได้สุกค่ะ
เอามันคือเหลียงแล้วสินี่
อันนี้จังซี่เนาะเป็นหยังคือเหลืองเพราะว่าเฮาห่อเด้
เอาดิ ครับ เอาห่อดิ
เฮาห่อถุงคาร์บอนเห็นบ่
อ๋อนั่นๆๆพี่น้อง
มันบ่เจอแสงมันก็เลยสีเหลือง
ครับ
ทีนี้เวลาเฮาเก็บเฮาสินับเวลาเอาว่าซั่นว่าลูกว่า
เบิ่งยังไงนับยังไงแม่
เพิ่นนับเวลาเท่าใดล่ะ 60 เดือน หลัง
60 เดือน
10 เดือน 10 เดือนหลังจากที่มันเป็นหน่วยอะเป็นบานดอกบาน
อ๋อ 10 เดือน ครับ
บัดนี้เบิ่งตรงนี้สีอันนี้คือสีที่เป็นธรรมชาติของเขา ที่เขาห่ออีกแบบใส่สปันบอนห่อสิเป็นแบบนี้
ธรรมชาติ ครับ
มันทันได้สุกปานใดเห็นบ่คะมันสิบ่สุก
ครับ
คันเฮาเบิ่งอย่างนี้มันสุกแล้วเห็นบ่
ครับ ครับ
แต่วันนี้เฮาก็เลยทดลอง นี่อยู่นี่สิทดลองหมดเด้
ครับ
อันนี้คือเฮาสิเก็บตอน้ใดตอนนี้มันสุกมันบ่เฮาจังสิเก็บหมู่นี้ได้
โอ
อันนี้ปล่อยไว้ธรรมชาติมันทันได้สุก
ครับ โอ้ อันสีเหลืองๆนี่เฮาห่อไว้ให้ผิวเขาสวยแต่ว่าจริง
แม่นค่ะ
ๆ แล้วเขาบ่ทันได้สุก
มันทันสุก แม่น
คันเฮาสิเก็บผลนี่ให้เบิ่งที่ว่าปล่อยธรรมชาติโอ
เฮามาเบิ่งตรงนี้ มาเบิ่งมาปล่อยธรรมชาติแต่ว่าเฮาห่อแบบอีกวัตถุดิบอันที่ว่ามันตึกแสงได้
้ ครับผม
มันจะเป็นแบบนี้อันนี้คือมันบ่ทันได้สุกปานใด
ครับ แม่เว้าให้ฟังแหน่ว่าตั้งแต่เริ่มปลูกนี่ดูแลเขาจั่งใดเขาค่อยออกหน่วยปานนี้
ค่ะ
นี่มันเป็นพื้นที่อีสานเดะนี่
อันนี้เนาะรายละเอียดอีหลีต้องให้ลูกชายเพิ่นเป็นคนเว้าแต่แม่นี่แค่คือมาพาเบิ่งคือบางเทื่อนี่ก็คือมาห่อให้เพิ่น
อ๋อ ครับ ครับ
มาหดน้ำมาเบิ่งเปิดน้ำให้เพิ่นจังซี้แหมแต่ใส่ปุ๋ยจั่งใดฉีดฮอร์โมนอิหยังแบบใดนี่รายละเอียดต้องเป็นลูกชายเพิ่นจั่งค่อยสิรู้
ครับ
แม่บ่ได้เฮ็ดรายละเอียดปานนั้นแต่ส่วนใหญ่ก็สิมาเบิ่งรายละเอียดอันเฉยๆปลูกได้เพิ่นก็ปลูกเองนั่นแหละ
แต่ว่าปลูกได้ ครับ
แต่แม่ก็เป็นคนชมเนาะเบิ่งให้
โอ
ปานนั้นมาห่อให้เด้อจั่งซี้นะ
้นี่ๆพี่น้องมึง ครับ
นี่ของเพิ่น
แล้วหนึ่งต้นนี่แม่เฮาสิเอาไว้หน่วยน้อยหลายปานใด หรือว่าแล้วแต่มันออก
ตอนแรกมันเป็นหน่วยอยู่นี่
ครับ
200หน่วยพู้นเดะ
ต้นเนี่ย
ต้นเดียวแม่น บัดนี้ลูกชายเลยมาเลือกไว้ประมาณ100ต้น100หน่วย
100 หน่วย
เอาแค่100หน่วยว่ามันต้นใหม่อยู่แม่เพิ่นว่าจั่งซี้
ครับ
บ่ต้องเอาไว้หลายดอกเพราะว่าเดี๋ยวมันสิโทรมเนาะต้นสิโทรม
ครับ
เพิ่นก็เลยเอาไว้แค่100หน่วย บาดทีนี้100หน่วยเพิ่นก็ทดลองอีกล่ะ
ครับ
ทดลองว่าคันเราบ่ห่อสิเป็นจั่งใด
โอ
ปล่อยไว้ประมาณหน่วย้ เกือบเท่ากำปั้นแล้วเดะหน่วยก็ใหญ่กว่าโปรตีนคือพอมันเริ่มอันเบิดความอิหยังน่ะนั่นน่ะ
ครับ
แมงวันทองลง
ครับ โอ
แมงวันทองเจาะ
้
ตอนแรกแม่นึกว่าส้มมันเขียวๆจั่งซี้แมงวันทองสิบ่ลง บ่แม่นแม่นค่ะ
ลงคือเก่า
แมงวันทองมาเจาะพอเจาะมันเลยเหลือแค่50หน่วย
โอ้ ก็เลยได้ต้องห่อ
บัดนี้เลยห่อจากนั้นมาเลยห่อลองห่อเบิ่งเพราะว่านี่แหละเป็นหยังคือบ่กล้าลงหยังหลายๆเพราะเราสิมาทดลองบัดนี้เลยว่าโอ๊ยแม่ก็เลยว่าเป็นหยังคือบ่ห่อแต่มื้อแรกเลาว่าคันห่อสิรู้ติว่ามันเกิดปัญหา
ครับ ครับ
คันบ่ห่อหมายถึงว่าคันห่อแต่ตอนแรกเลยน่ะสิบ่รู้ว่ามันอยู่ได้บ่อยู่ได้
ครับ
ก็เลยลองเบิ่งก่อนเพิ่นว่าพอลองนี่เพิ่นก็เลยมาคัดออกคัดออกที่มันนั่นมันก็เลยเหลือประมาณส่ำนี้แล้วก็มาห่อ
ครับ โอ้พี่น้องถือว่าโชคดีนะครับเด้อมื้อนี้บ่าวยุทธได้มีโอกาสเข้ามาเยี่ยมชมนี่
ค่ะ
ถือว่าทุกอย่างเพิ่นทดลองเบิดครับ
ก็เลยทดลองเบิ่งบัดนี้ทดลองก็เลยมาเฮ็ดสองแบบแล้วเราสิรู้ได้จั่งใดว่ามันสุกแล้วรสชาติเป็นแบบใดพอสุกเพราะว่าพอห่อปั๊บมันเป็นสีจั่งซี้เลย
ครับ โอ้คันห่อนี่เป็นสีจั่งซี้เลย
เป็นแต่หน่วย แม่น เป็นสีจั่งซี้เลยค่ะ
โอ้ นี่ นี่พี่น้อง
บัดนี้ก็เลยว่า มันสุกแล้วตั๊วตอนแรกเนาะ
แม่น แม่น บ่าวยุทธเห็นก็ว่าแม่นสุกแล้วเด้นี่
ลูกแล้วบ่ทันสุก จะพาไปกิน <laughs> แม่ก็
โอ้ นี่ นี่พี่น้อง
แม่ก็เปิด แม่ก็ว่ามันสุกแล้วเนาะ
ครับ
เออ ก็ว่ามันสุกแล้วตั๊ว เพิ่นว่า บ่ทันสุก เพิ่นว่า บัดนี้อย่าฟ้าวกินแม่เบิ่งบัดนี้คันสิกินต้องมาเปิดเบิ่งอันนี้
ครับ ต้องเบิ่งอันนี้ว่าติ
เออ เปิดเบิ่งอันนี้ คันมันสุก คันมันจั่งค่อยสิพอกิน เพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นสิให้แม่กินหลังปีใหม่เพิ่นนะ เพิ่นว่า
โอ้ หลังปีใหม่
เออ เพิ่นก็เลยว่า
ให้เขาเอาปีใหม่ซะก่อน
แม่น คือเพิ่นเว้าประมาณว่า ตอนนี้มันเป็นการทดลองเนาะ
ครับ
คุณยุทธ ทดลองว่าอันนี้เก็บเวลาเท่าใดมันจึงสิพอเหมาะ
ครับ
จั่งสิบ่ผิดหวังกับลูกค้าจั่งซี้แหม คันเฮาเก็บให้ลูกค้า ส่งลูกค้าจั่งซี้นะ เพราะว่าอยู่นี่เฮาเฮ็ด แม่นบักสีดากัน เฮาสิบ่เก็บนั่นแหม บ่แม่นมาเก็บมาบ่มไว้แล้วไปส่งซี้แหม
ครับ
เก็บพร้อมกิน
โอ้ ทุกอย่างนี่เพิ่นพิถีพิถันเด้อพี่น้อง รู้จริงในพืชนั้นๆ
ค่ะ เก็บพร้อมกิน ถ้าบ่ส่ำนี้เฮาก็บ่เก็บ
ครับผม
คันบ่ บัดนี้เพราะฉะนั้นลูกค้าเฮาถึงจองไว้เฮาจะเป็นพรีออเดอร์
ครับ อ๋อ
จะบ่แม่นว่าเขามาซื้อกินเลยจั่งซี้แหม
ครับ
จะไม่ได้ เพราะว่าคันแบบนั้นเฮาบ่มีให้
แม่
แต่ว่า
มั่นใจบ่ตอนแรกที่เอาต้นนี้มาปลูกเนี่ย
บ่
ว่ามันสิเกิด มันสิเป็นผลให้เฮาเนี่ย
บ่ค่ะ
บ่มั่นใจเลยแม่นบ่
แม่น เฮาทดลอง
โอ้
เป็นหยังคือปลูกต้นเดียวก็คือทดลอง
ครับ แม่มาซ่อมดูบ่
โอ้ย อันกับลูกชายว่ามันซ่อมทุกมื้อ
โอ้
เริ่มมันเป็นหน่วยนี่แฮงว่ามันซ่อมทุกมื้อ มาจอบเบิ่งทุกมื้อ
พอเรียนรู้จากพืชต้นแรก
ค่ะ
เข้าใจขบวนการ เข้าใจพืชแล้ว เจ้าค่อยขยายแม่นบ่
แม่นค่ะ
ตอนนี้ขยายเท่าไหร่แล้วนี่ โชกุนนี่
โชกุนนี่บ่รู้เพิ่นได้จักต้น แต่ว่ามันก็จะมีบักส้ม เพิ่นก็เลยว่าตระกูลส้มแสดงว่าอยู่กับเฮาได้
ครับ
เพิ่นเลยไปปลูกส้มอออิสราเอล
โอ้
ค่ะ โชกุนก็มี
ครับ
โชกุนก็มี บัดนี้ส้มรู้สึกว่าจะมีหลายสายพันธุ์อยู่ที่เพิ่นมาว่าเป็นส้ม ครับ เขียวหวานธรรมดานั่นล่ะ อันหมู่หนึ่ง แล้วก็ส้มอออิสราเอลอีกหมู่หนึ่ง อันที่เพิ่นลงเนาะ แล้วก็ส้มจี๊ดหยังอะ เพิ่นว่า เออ ส้มจีนอะ
ครับ
ก็มี แล้วก็เฮ็ด เพิ่นเฮ็ดสำมะปี เอายอดส้มไปต่อกับบักหูด เพิ่นก็เฮ็ด
โอ้
ไปต่อกับต้นกระสังเพิ่นก็เฮ็ด
ครับ
เพิ่นก็
เฮ็ดเบิดเลย
เฮ็ดค่ะ สำมะปี
โอ้ แม่นพี่น้อง
เพิ่นก็เลย
ข้อมูลความรู้อยู่นี่เบิดเลย ก็เลย เอาอัน
ค่ะ
เขามี หลังจากที่ว่าเขามีศัตรูพืชเช่นแมลงแล้ว เขายังมีโรคบ่
โรค
คัน
อันนี้ว่าตามตรงเนาะแม่อาจจะบ่แม่นนักวิชาการเกี่ยวกับเกษตร
ครับ
คันถามลูกก็เพิ่นก็สิรู้อยู่
ครับ
แต่แม่ที่เบิ่งมานี่ ยังบ่ทันมีหยังกับเฮาเด้ ของเฮาเนี่ย หมายถึงของเฮาเด้อ บ่แม่นของคนอื่น บ่ทันได้มี บ่ทันเจอหยังจากบักส้มเนี่ย เพราะว่า หรือว่าเฮาเฮ็ดแบบอินทรีย์เนาะ
ครับ
มันบ่มีอัน แล้วก็มันก็อยู่ท่ามกลางอันอื่น มันบ่แม่นเป็นแปลงใหญ่แหมค่ะ
มันมีผสมผสาน
ใช่ มันมีอยู่ท่ามกลางบักสีดา
มีบักสีดา
มันอยู่
บักลิ้นจี่ ใช่ บักม่วง
มันบ่เป็นแปลงใหญ่ เป็นแปลง โอ้ ที่มันจะไปล่อแมลงได้แหม
ครับ
แม่ก็เลยคิดว่ามาของแม่เลยบ่มี
ครับ
แต่ถ้าเราไปปลูกเป็นแปลงใหญ่พรวดเดียวนี่ มันอาจจะ
เชิงเดียวไปเลย
ก็ได้ ใช่ อ๋อ อาจจะมีก็ได้
ครับ
แม่คิดว่านะ อันนี้แม่เดาในสิ่งที่ประสบการณ์ที่แม่เฮ็ด
ครับ
มา ผม วันเถาะ วันเถาะ อันตามที่เห็น จะประมาณนี้
นี่พี่น้อง ปลูกอยู่อีสานได้ออกหน่วยก็ถือว่าสำเร็จแล้ว
แล้วพอเฮามาห่อหน่วยเนี่ย เลยบ่มีปัญหาเรื่องโรคอันอิหยังเพิ่น แฮงเกอร์ โรคหยังของเพิ่นน่ะ
โอ้ แม่ผิวก็สวยเนาะ
แม่นค่ะ ผิวก็สวย
ผิวก็สวยเนาะ
นี่ล่ะ บัดนี้เพิ่นก็เลยว่าถ้าเฮ็ดเฮาก็ต้องห่อเอาเด้อแม่ เพิ่นว่าจังซี่ เฮาได้สูตรแล้วเพิ่นว่าเนาะ
แม่นๆๆ
อันนี้เพิ่น
แต่ว่าคันโซนภาคเหนืออย่างอันว่าจังหวัดแพร่นี่ของเขานี่
เพิ่นก็จะฉีดยา
แม่นครับ อาจสิมีครับพี่น้อง
ส้มนี่รู้สึกว่า ครับ เพิ่นบอกว่าอันเพิ่นตรวจสารเคมีเนาะ
ครับ
ส้มนี่เป็นพืชที่มีสารเคมีเยอะที่สุด
โอ้ นี่พี่น้อง ความรู้ทางด้านการแพทย์ คุณแม่เพิ่นก็แนะนำ
บัดนี้พร้อม ก็เลย บัดนี้พอมาห่อจั่งซี้ปั๊บของเฮาบ่มี
ผมว่าสิมีเบิดแหละแม่ คันในเรื่องของ
แม่น ผลไม้แม่บอกเลย
ผลไม้
ต่างๆ ผลไม้เนี่ย ที่สวยที่สุดเนี่ย คือแม่บอกเลย
ครับ
ตามที่แม่เฮ็ดนะ ตามที่แม่เห็นมาเฮ็ดเนี่ย คือเนี่ยเห็นของแม่มันต้องห่อทุกหน่วย ถ้าไม่ห่อไม่ได้กิน
บ่ได้กินเลย
แม่น ทุกพืชแม่ห่อหมด
บ่ว่าที่จะขึ้นห้างขึ้นไสก็ซ่าง ใช่ ราคาแพงปานใดก็ซ่าง
ใช่
อ๋อ
เขาต้องมีแหละ ต้องมีระบบ คือคันอันที่เพิ่นเฮ็ดแพงสุดๆเนี่ย ก็คือจั่งห่อ คือจั่งแม่เฮ็ดเนี่ย มันก็ต้องใช้ มันต้องใช้แรงงานคนเนาะ
แม่นครับ
ใช้วัตถุดิบเพิ่มเติมใช่ไหม เพิ่นก็ต้องขายแพง ถ้าปลอดสารอีหลีมันจะเป็นแบบนั้น
ครับ
เป็นหยังผักอินทรีย์หรือว่าผลไม้อินทรีย์มันถึงแพง หรือว่า
ครับ
มันเป็นแบบนี้ แม่เข้าใจเพิ่นเลย เพราะมันต้องใช้งบประมาณเพิ่มเติม ใช้แรงงานเพิ่มเติม ค่าแรงมันก็จะบวกไป มันก็จะเป็น เขาเอิ้นเป็นราคาเนาะ
ตั้งแต่แม่มาเฮ็ดสวนเข้าใจวิถีเกษตรแล้ว กับงานประจำที่เฮ็ดเนี่ยแม่มันเป็นจั่งใด ในเรื่องของการอยู่การกินวิถีการดำเนินชีวิตของเฮา
สุขภาพ อ๋อ จากเดิมเนาะ อันนี้เว้าประสบการณ์ตรงเนาะตอนเดิมแม่เฮ็ดงานอยู่โรงพยาบาลเนาะ
ครับ
อยู่โรงพยาบาล ลักษณะงานเฮาคือรับคนไข้ที่เป็นคนไข้
ครับ
เป็นระยะท้ายของสุขภาพ
ระยะท้ายคือจั่งใดแม่
ก็คือเฮาไปใช้ชีวิตแบบสมปูสมปุยมาแล้วเนาะ
ครับ
เว้าตรงๆเนาะ สุดท้ายก็มาป่วยไหมคะ
ว่าง่ายๆคือเหลือหน่อยมันเถาะ
เออ มาป่วย
โอ้
ป่วยแล้วต้องมาให้หมอรักษา มาให้หมอปัว
ครับ
คือเครื่องยนต์เนาะ เครื่องยนต์นี่คือคันเฮาป้องกันเนี่ย มันก็เวลาฮ้างมันก็สิบ่ค่อยฮ้างแม่นบ่
ครับ
เออ แต่เผอิญว่าคันคนได้ไปป่วยแล้วแสดงว่าเครื่องยนต์มันเริ่มมีปัญหาแล้ว
แม่นครับ
แม่นบ่ นั่นแหละ แม่ทำงานอยู่โรงพยาบาลนี่ แต่ละมื้อแต่ละมื้อเห็นตั้งแต่เพิ่น เดี๋ยวน้องก็บอกว่า พี่ มื้อนี้ใส่ท่อหายใจสามคนสี่คน ส่งสารคาม ส่งสารคาม แม่เลยว่า เอ๊ะ เป็นหยังคนเฮาคือต้องอาการมายามมื้อคืนน่ะ คือหนักขึ้น หนักขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
เดี๋ยวก็เป็นโรคหลอดเลือดหัวใจ หลอดเลือดสมองเนาะ
ครับ
หัวใจตีบ ส่งฮอดขอนแก่น ส่ง แต่ละคืน แต่ละคืนน้องสิเที่ยวกันไปเนาะ ก็สิลง เพราะแม่ก็จะอยู่ในระดับหัวหน้าเนาะ ก็จะเบิ่ง
ครับ
ก็เลยว่า เอ๊ะ มันเป็นจั่งใด ทีนี้ตอนนั้นก็บ่ได้คิดหยังดอก เพราะว่ามันอาจจะเป็นวัฏจักรของมนุษย์ล่ะเนาะ
ครับ
คือป่วยก็รักษาไป รักษาไป แต่มันหลายขึ้นเรื่อยๆ บัดนี้ล้างไตก็ ตอกน้อยก็บอกว่าโรงพยาบาลต้องมาเปิดล้างไตเด้อ ศูนย์ล้างไตต้องมี โรงพยาบาลนาเชือกต้องมี
ครับ
ตอนนี้มีทุกอ้อมแอ้มเบิดแล้ว โรงพยาบาลใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น
แม่สังเกตว่ามันใหญ่ขึ้น
โรงพยาบาลเนี่ย จากเดิมตะกี้ 10 เตียงเนาะ พวกแม่มาอยู่ใหม่ๆ นี่
ครับ
10 เตียง ขยายมาเป็น 30 เตียง ตอนนี้นาเชือกเป็นไงคะ 60 เตียง
60 เตียงแล้ว
แม่น 60 เตียงก็ยังบ่ทันพอ ยังสิบ่พอ
โอ้
ยังต้องสิมาเปิดศูนย์ล้างไตอีก แม่เลยว่ามันเกิดอิหยังขึ้นกับพี่น้องบ้านเฮา
ครับ
บัดนี้ได้โอกาสเนาะ พอดีมันก็โดยมีเหตุล่ะ คือพอดีออกมาเบิ่งพ่อ พ่อลาวก็อายุ 90 กว่าปีค่ะ
ป๊าด
พ่อนี่อายุ 96 ปี
ครับ
ลาวก็เริ่มตามวัยเนาะ
ครับ
ตามวัยก็เลยต้องออกมาอยู่เบิ่งพ่อ ก็เลยขอย้ายโอนมาอยู่ รพ.สต. มาเฮ็ดงานด้านส่งเสริม คือในโรงพยาบาลเนี่ย แม่บอกตรงๆ เนาะ แม่เฮ็ดทุกอย่าง
ครับ
คืออยู่แผนกทุกแผนกที่อยู่โรงพยาบาล ว่าจะเป็นอุบัติเหตุฉุกเฉิน ตึกผู้ป่วยใน ผู้ป่วยนอก
ครับ
ห้องคลอด คือทำทุกกระบวนการของการดูแลคนไข้เนาะ ทุกสเต็ป จนว่าได้ไปเฮ็ดงานในเรื่องของควบคุมและป้องกันการติดเชื้อในโรงพยาบาล
ครับ
ดูแลทั้งหมดในระบบ เสร็จแล้วก็เฮ็ดงาน เขาเอิ้นหยังก็ งานเกี่ยวกับแบ็กออฟฟิศเนาะ แบ็กออฟฟิศคือดูแลสนับสนุนงานบริการของพี่น้องของโรงพยาบาลทั้งหมด
ครับ
ว่าจะเป็นซักฟอกก็ดูเนาะ ควบคุม ครับ กำกับ จ่ายกลางคือหน่วยบริการทางเครื่องมือแพทย์จังซี้แหม ก็เบิ่ง เฮ็ดทุกอย่าง แม่เลยว่า เอ้า แล้วมีงานหนึ่งที่แม่ยังไม่ทำคืองานส่งเสริม
ส่งเสริมสุขภาพ
ใช่ ยังไม่ได้ทำในบทบาทของพยาบาล
เดี๋ยวย้อนกลับไปนิดนึง หลังจากที่แม่บอกว่าเตียงมีการเพิ่มขึ้น พี่น้องของเฮามีการป่วยแล้วก็หนักขึ้น รุนแรงขึ้น แล้วก็เพิ่มอิหยังหลายๆ อย่างเข้ามา หม่องนี้นี่แม่อยากบอกพี่น้องว่าจั่งใด
อยากบอกพี่น้องว่า คือเป็นหยังเฮาคือป่วยขึ้น แล้วการดูแลสุขภาพก่อนป่วยเฮาเฮ็ดจั่งใด
โอ้
พากันมีวิถีชีวิตแบบใด
ไปเบิ่งต้นเหตุซะก่อน
ไปเบิ่งต้นเหตุ
โอ้
บัดนี้พอได้ออกมาอยู่ รพ.สต. จั่งเห็นจั่งถึงบางอ้อไง
จั่งใดล่ะแม่
คือพอออกมาอยู่ รพ.สต. เนาะ บทบาทของ รพ.สต. ตอนเนี้ย คือมันจะเป็นในเรื่องของการส่งเสริมป้องกันฟื้นฟูเนาะ
ครับ
บัดนี้พอมาอยู่เบิ่งในชุมชนปั๊บ วิถีบ้านเฮาจากเดิมที่แม่ทิ้งไป 30 ปีเด้ อายุราชการ 30 ปี
ครับ
กลับมาเบิ่งมันไม่เหมือนเดิม
เช่น
สมัยแต่กี้บ้านเฮาสิปลูกผักกินเอง
ครับ
ตื่นเช้าขึ้นมาปลูกผักกินเนาะ แม่สิพาไปปลูกผัก
ครับ
แล้วก็บักพริกบักเขือก็มีอยู่ในชุมชนกินเอง
แม่น
แต่สมัยนี้เนี่ยทุกอย่างเดลิเวอรี่หมด
จั่งใดแม่
เอ้า ก็ยามมื้อเช้ามาก็
ยกหูโทรศัพท์
ยกหู มันยกหูโทรศัพท์เด้ มันก็จะมีรถมา
รถพุ่มพวง
รถพุ่มพวงเข้ามา
โอ้
มีบักพริกบักเขือ มีทุกอย่างพร้อม ในอาหาร ทั้งอาหารสำเร็จรูปพร้อม
สะดวกสบายขึ้น
สะดวกสบายค่ะ เป๊ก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  คำว่าเป๊กเป๊กนี่คือหมายถึงว่าเขาเจ้าจะบีบแตรเนาะ
ครับ
ทุกคนก็จะย่างเข้ามาเบิ่งว่าเพิ่นเอาหยังมาขาย
เอาหยังมาขายแน่
ค่ะ แล้วก็ซื้อไปทุกอย่าง ซื้ออาหารสำเร็จซื้อบักพริกก็อยู่ในรถเป๊กๆ
ครับ
นั่นแหละ
ครับ
ผักก็อยู่ในรถเป๊กๆ
ครับ
น้อยคนมากที่จะปลูกผักกินเอง
แม่น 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 แม่น
บ่ค่อยปลูกเด้ค่ะ
ครับ
ไปเบิ่งเพิ่นแล้วก็เลยว่า อ๋อ วิถีเฮาเปลี่ยนไปบักคัก สมัยแต่กี้อีพ่ออีแม่พาเฮ็ดเนาะ พาไปปลูกผัก ออกกำลังกายโดยการไปหดผัก
บัดนี้คันไปจับรถเป๊กๆ หรือว่ารถพุ่มพวง คันผักบ่งามบ่เอาเด้
บ่ค่ะ
อ๋อ
จะเป็นจั่งซั้น
อันนี้คือแม่มองเห็นหม่องนี้
เห็นเลยค่ะ เห็น
รู้แล้วว่า เห็นเป็นจุด พฤติกรรมของคนมันเปลี่ยน
ใช่ แล้วทีนี้เฮาก็ติดสบายมากขึ้น
แม่นๆ
คำว่าติดสบายมากขึ้น เพิ่นก็บ่ได้ว่าติดสบายเนาะ ผู้ใดก็มักสบายเบิดแล้วเนาะ
แม่นครับ
เออ มันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วล่ะ แม่ก็บ่ได้ว่าเพิ่นดอก
อันนี้คือเริ่มต้นคือจากการกินของเจ้าของ
แม่น การกิน การออกกำลังกายก็ อ๋อ ออกกำลังกายก็ลางคนก็สิออกอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าบ้านเฮาก็ยังได้ออกอยู่ดอก ครับ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่
ครับ
ค่ะ ก็สิบ่เป็นปัญหาดอก แต่การกินเนี่ยเป็นปัญหาอยู่ ครับ จากเดิมเฮากินป่นกินแจ่ว กินปิ้งปลา กินหยังอยู่บ้านได้แม่นบ่
ครับ
ตอนนี้ก็เริ่มมีอาหารฟาสต์ฟู้ด ฟาสต์ฟู้ดคือว่าอาหารถุงนี่แหละ ก็สิมาเพิ่มขึ้น
เร็วด่วนนี่แหละติ
ใช่ เมื่อก่อนนี่บ้านเฮาขาดสารอาหารแม่นบ่แต่ตอนนี้อาหารเกินเด้
แม่น อาหารเกิน
แม่น อาหารเกิน
เป็นหยังแน่แม่
เอา อยากกินหมูเพิ่นก็ฆ่ามาส่งแหม
โอ้
แต่กี้เฮาสิได้กินหมูง่ายบ่ หมูของอยู่อะ แม่นบ่
แม่นครับ
เป็นบุญเท่านั้นยังได้กินแม่นบ่
แม่นครับ
เออ ขนมเส้นนี่ คันบ่เป็นบุญบ่ได้กินเด้
บ่ได้กินแล้ว
เออ เดี๋ยวนี้นี่ กินทุกเวลา
กินทุกเวลา
จะกินยามใดได้กินยามนั้น เนื้อจังซี่คือกันค่ะ
ครับ
มีตลอด มีฮอดเนื้อช่องฟรีซเนาะ ทางบ้านเฮามีเซเว่นแม่นบ่
แม่น
บ้านเฮามีโลตัสแม่นบ่ค่ะ
แม่น
เออ บ้านเฮามีอะไรนะ ไอ้ เขาจะมีอะไรนะ ไอ้ที่เป็นอาหารแช่แข็งอะ
ครับ
เออ นั่นแหละ อ๋อ โอ้ ไปเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องตอนนี้นะ
นี่คือ มันเปลี่ยนบ่แม่
ใช่ เปลี่ยน เปลี่ยนทำให้คนสะดวกสบายขึ้น
ครับ
แล้วก็เข้าถึงอาหารได้หลายขึ้น
ครับ
แล้วก็ทำให้พวกเราเนี่ยกินข้าวเยอะขึ้นเนาะ แล้ววิธีบ้านเฮาอีกอย่างหนึ่งคือเฮากินข้าวเหนียวนำ ข้าวเหนียวมันเป็นแป้งแม่นบ่คะ
ครับ
เป็นแป้งแล้ว เวลามันมาเป็นน้ำตาลมันก็นั่น มันก็จะไปสะสมหลายขึ้น
ครับ
จากที่ประสบการณ์ที่มาเฮ็ดงานอยู่ตรงนี้ล่ะ เลยมาถึงบางอ้อว่า อ๋อ เป็นหยังบ้านเฮาคือเป็นโรคติดตามของแถวยุโรปเนาะ แถวฝรั่ง อ๋อ ที่เป็นโรค NCD เขาเจ้าเอิ้นไหม
ครับ
โรคเรื้อรังไม่ติดต่อ
ครับ
แม่นบ่ บ้านเฮาเอิ้นหลายขึ้น
ครับ
แม่มาเห็นข้อมูลก็ตกใจบักคักเลยเด้
โอ้
พี่น้องบ้านเฮาเฮ็ดจั่งใดน้อ ไปคัดกรองคนไข้นี่ประมาณ 80 เปอร์เซ็นต์ มีความเสี่ยงเบาหวานความดันหมด
ครับ
สิเฮ็ดจั่งใดบัดทีนี้ จั่งซี้แหมค่ะ เป็นปัญหาของสาธารณสุขไทยเนาะ
ครับ
นี่ล่ะ พอแม่มาเฮ็ดเกษตรแม่ก็เลยว่า โอ้ย เพิ่นก็บ่ปลูกกินดอก เวลาหมอลง เวลาแม่ไปลงคลิปเนาะ ให้เพิ่นเบิ่งว่า
ครับ
วิธีเฮ็ดเกษตรอินทรีย์จั่งซี้เด้อ เพิ่นว่า โอ้ มันลำบาก หมอเฮ็ดโลด สิไปซื้อกินดอก เพิ่นว่า
ครับ
แต่ว่ามันก็สิว่าจั่งซี้
แม่ก็เลยมาเฮ็ดเกษตรอินทรีย์ แม่ก็ลงผ่านโซเชียลให้พี่น้องได้รู้
แม่นค่ะ พร้อม
ลง ในการดูแลรักษาสุขภาพพร้อม
ลงค่ะ โอ้ ลงเรื่องการเฮ็ดเกษตรนี่ล่ะ ว่าเฮ็ดแบบใดเพื่อป้องกัน
ครับ
แบบใดก็เฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งเนาะ เฮ็ด ครับ ไป ก็จะมี FC อยู่ เพิ่นก็มาเบิ่ง มาเบิ่ง เพิ่นก็ว่า เออ เฮ็ดโลดหมอ เดี๋ยวสิมาซื้อกินดอก เพิ่นว่า <laughs> ค่ะ ก็
แม่ ค่ะ ถามแหน่ว่า ไอ้ข้อมูลที่บ่าวยุทธได้ยินมาเนี่ย คือว่าอาหารชนิดใดที่ผ่านกระบวนการกรรมวิธีหลายๆ อย่างเนี่ย นั่นคือในเรื่องของสารสิหลายแม่นบ่
แม่นค่ะ
โอ้
เพราะเฮาควรจะกินอาหารธรรมชาติเนาะ
ครับ
บัดนี้ส่วนเฮาสิไปผ่านกระบวนการวิธีการหลายๆ มันก็สารอาหารก็ไปเบิดแล้วล่ะ มันก็จะเหลือแต่กาก เหลือแต่ไอ้อิหยังที่มันเขาเพิ่มเติมขึ้นมาเนาะ
ครับ
มันก็จะเฮ็ดให้ สังเกตเบิ่งในบ้านเฮา เป็นหยังคือเป็นเบาหวานหลายแท้
ครับ
เป็นหยังคือเป็นความดันหลายแท้ เพราะว่า
แม่น แม่น
ตื่นเช้าขึ้นมาปั๊บเนาะ จั่งเวลาไปเยี่ยมบ้านคนไข้หรือไปนั่นคนไข้นี่ พี่น้องเฮาสิกินกาแฟเด้ คันกินกาแฟเพียวๆ นี่ก็สิดีอยู่ดอกเนาะ เพิ่นว่า
คือกาแฟดำนี่แหละติ
แม่น กาแฟดำก็สิดีอยู่ดอก
ครับ
แต่มักกิน 3 in 1 3 in 1 จะมีครีมเทียมแม่นบ่ล่ะ
แม่นครับ โอ้ ที่
สมัยตะกี้เฮาบ่กินเด้
ครับ
เจ้าของเป็นน้อยๆ ได้กินบ่ล่ะ
บ่ได้กินแล้วแม่ บ่ฮู้จักซ้ำว่ามันคือหยัง
สมัยนี้ไปเบิ่งเด้อ เข้าไปในหมู่บ้านเพิ่นนี่ ทุกคนจะได้กินกาแฟ ถามกันเป็นเรื่องเป็นราวเลยเด้ ต้องกินกาแฟ มันไปเฮ็ดงานก็ต้องเอากาแฟเสริม กินกาแฟหวานๆ มันๆ จังซี้แหมค่ะ แซ่บๆ จังซี้แหม แม่ก็เลยว่านั่นอาจจะเป็นจุดหนึ่งก็ได้
น่าจะเป็นจุดหนึ่งเนาะ
อันนี้แม่มองว่าเนาะ ครับ เพราะว่าพวกครีมเทียมก็ฮู้อยู่แล้วว่ามันเป็นพวกไขมันทรานส์เนาะ พวกไขมันที่เฮ็ดให้ไปเกาะเส้นเลือดจังซี้แหม เฮ็ดให้เกิดโรคพวกนี้ แม่เลยว่า เอ๊ะ เฮ็ดจั่งใดเนาะ บ้านเฮาจั่งสิกลับมาเป็นวิถีเดิม
แม่ก็เลยเฮ็ดเป็นตัวอย่างแม่นบ่
แม่น ได้เฮ็ด โอ้ เลยก็เลยลองเฮ็ดเบิ่ง วิถีเดิมคือปลูกเองกินเอง
ครับ
แล้วก็อันใดมันก็ต้องปล่อยให้อยู่กับธรรมชาติ บ่แม่นว่ามีหยังก็แบบต้องให้ได้ 100% จังซี้แหม
ครับ
แม่ว่ามันก็เป็นไปบ่ได้เนาะ
โอ้ นี่พี่น้องได้ทั้งการชมสวน ได้เรียนรู้ข้อมูลจากผู้ที่มีประสบการณ์โดยตรงในเรื่องของการดูแลสุขภาพพร้อม ได้ฮู้ว่าซุมื้อนี้โลกมันเปลี่ยนไปหลายๆ อย่าง แล้วก็พฤติกรรมของคนก็มักสะดวกสบายเพิ่มมากขึ้นเนาะ
นี่ที่เว้านี่ก็บ่ได้หมายความว่าเจ้าของบ่มีปัญหาเด้
ครับ
แม่ใช้ประสบการณ์เจ้าของที่มีปัญหามาลองเฮ็ดเบิ่งเนาะ
ครับ
แม่คิดว่าเนาะ มาลองเบิ่งว่า เอ้า เฮาก็ต้องเป็นตัวอย่างพี่น้องก่อนตั๊ว หรือจั่งใด
จั่งค่อยสิบอกเพิ่นได้
แม่น เฮาก็เลยต้องเฮ็ด
นี่ บ่แม่นว่าบ่ของบ่เป็น
แม่น เป็น ในครอบครัวถามว่าดูแล แม่เนี่ยดูแลคนไข้ในมือเองเนี่ย
ครับ
หลายคนเนาะ คือหลายคน ทั้งพ่อเราอายุหลายกับผู้สูงอายุ
ครับ
แต่พ่อเป็นโมเดลที่ดีมากในเรื่องของการดูแลสุขภาพ พ่อใหญ่เนี่ย อายุ 96 ปี
90 กว่าเนี่ย
96 ปีเนี่ยค่ะ
ป๊าด
ไปคัดกรองสุขภาพของเรามื้อนั้นนี่ โอ้ เด็กน้อยอยากอายเลย อยากอายย้อนหยังติ ความดันเรา 110 70 อะ คิดเบิ่ง 110 แค่ 110 70
ของผมเกินนี่แม่
นะ นั่นล่ะ
<laughs>
ขนาดเฮายังเกิน แต่ของพ่ออายุ
แม่น ของผมเกินแม่
96 ปี 110 70
โอ้
แกมีแค่อย่างเดียวคือโรคชราของแกคือเดินแล้วมันจะง่อมเนาะ อันนั้นคือเป็นโรคความเสื่อม น้ำตาลในเลือด หลังจากอดอาหารแกได้แค่ 84
ครับ
แม่เลยว่า โอ้ คือพ่อเนี่ยโอเคเลย คือพ่อใหญ่เนี่ย
สมัยตะกี้ ไม่สมัยตะกี้แม่ สมัยนี้นี่ บ้านเฮานี่ หรือว่าคนรุ่นใหม่นี่ พยายามไปหากินขนมปัง หากินสิ่งที่มันหมู่นี่แม่
ใช่
แต่ว่าบัดฝรั่งเขาหากินผักสดเด้
ใช่ เขาเปลี่ยนไป
มันเปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปอันนั้นคือวิธีเพิ่น
นะ ครับ ไป เอา แล้วจากส้มนั่งยืนคุยกันพี่น้อง ได้ทั้งความรู้ทางด้านการแพทย์นำ ดูแลสุขภาพนำ
เดี๋ยวพาไปเบิ่ง อันของเฮาก็สิมีบักม่วงนี่ บักม่วงเฮาสิเป็น เฮาสิปลูกประมาณนี้สิ
โอ้ ปลูกนำกันเลยนี่แม่ กับไม้ป่านี่
แม่นค่ะ ปลูกบักม่วง อันนี้เป็นแก้วขมิ้น
แม่ เฮาเข้าไปเบิ่งไม้ป่าในเปียง
ไม้ป่าตรงไหนคะ
นี่ไหม นำคันนานี่ไหม
อันนี้ไม้ป่าเป็นไม้ป่าเสริม
ไม้ป่าเสริมติ
เสริมที่เฮาปลูกไว้ มันเป็น เขาเอิ้นบัฟเฟอร์โซนเนาะ อันนี้พอดี
เสียพี่น้องได้เบิ่งนำครับว่าระหว่างไม้ป่ากับไม้ผุนนี่สามารถปลูกนำกันได้ แล้วก็บ่ห่างกัน
เว้าเป็นภาษาอังกฤษ
ครับ
อันมันเป็นเขาเอิ้น
จั่งใดแม่
เหมือนบ้านเฮาก็สิเอิ้นเป็นโซนแบ่งแยกเนาะ คำว่าแบ่งแยกคือ เขาวางหลักการในเรื่องของการเฮ็ดอัน
ครับ
เฮ็ด คือใช้ทฤษฎีของในหลวงนำ
ครับ
ปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างของเพิ่นเนาะ แล้วก็เฮ็ดโคกหนองนาโมเดลของเพิ่นเนาะ
ครับ
แต่ว่าแม่บ่ได้เป็นโมเดลคือเพิ่นเด้
ครับ
เฮ็ดตามโมเดลเจ้าของนี่ละ
เอาประโยชน์ที่ใช้สอยได้จริง
แม่นค่ะ
โอ้
อยู่นี่ก็เลยปลูก อันนี้จั่งไม้พะยูงบ่คะ
ครับผม แม่น แม่น
ไม้พะยูงค่ะ
อันนี้พะยูงนี่พี่น้อง
สามีเราเป็นคนปลูกดอก
จักปีแล้วเนี่ยแม่
เอ้า ก็สิประมาณ 4-5 ปีนี่ล่ะ
ป๊าด
4-5 ปีอยู่ดอกค่ะ นี่ เห็นบ่ มันจะเย็นบ่ อยู่นี่เย็นสบาย
เย็นแม่ แล้วก็ยางนาพี่น้อง
เออ ยางนาก็ปลูก
ยางนาพะยูง
บ่นั่นก็เขากลนจากร่องขึ้นมาถมทางนี้เนาะ ร่อง
อ๋อ นี่คลอง คลองนี่เป็นหยังแม่นี่
คลองเลี้ยงปลาธรรมชาติ
เลี้ยงปลาติ
ปลาธรรมชาตินี่แหละค่ะ
โอ้ นี่มีน้ำอยู่นี่พี่น้อง
แม่น เลี้ยงปลาธรรมชาตินี่แหละค่ะ
ครับ
เพิ่นอยู่หั่น
เอาแม่จังไดก็อธิบายแผนผังให้พี่น้องฟังใหม่เบิ่งนะ
อ๋อ
เป็นหยังเขาค่อยมีคลอง ขุดคลองไว้เฮ็ดหยังแม่
ขุดคลองไว้ถ้ารับน้ำ รับน้ำ สแปร์น้ำไว้สำหรับอันเฮ็ดนาหม่องหั่น
ครับ
เฮ็ดนาแปลงนั่นไหมคะ อันนี้เป็นร่องน้ำสำหรับสแปร์น้ำไว้
กว้างเลิกเท่าใดนี่แม่
โอ้
อันตะกี้นี่
ตะกี้เฮาก็ลึกอยู่เด้ เฮากลนลึกประมาณสิ 2 เมตรกว่า 3 เมตรพุ้นละ โอ้ 3 เมตร กว้างก็สิประมาณเกือบ 5 พุ้นละเนาะ
ครับ
นั่นน่ะ เพิ่นเฮ็ดน่ะ มันลอกหลายเทื่อแล้ว
ครับ
เพราะว่ามันดินมันสไลด์ลงไปก็เพิ่นก็เลยลอกขึ้นไปเฮ็ดคู ตอนแรกแม่เฮ็ดนาแบบว่าบ่มีสต็อกน้ำตรงเนี้ยเนาะ สต็อกน้ำคลองนี่ น้ำมันสิบ่พอ น้ำไหลมาล้นไปก็ไหลไปของเพิ่นหมดแหม
ครับ
บัดนี้มีแค่สา สาก็บ่พอสำหรับต้นไม้แบบนี้
ครับ โอ้
บัดนี้พอเฮ็ดนาก็เลยว่าเฮ็ดร่องระหว่าง มันไฮ่ใหญ่อยู่เนาะไร่ประมาณ
ครับ
7 ไร่ ก็เลยมาแบ่งร่องน้ำแบบนี้ไว้
ครับ
พอน้ำเพิ่นไหลมาก็เอามาเข้าลงร่องนี่แหละค่ะ
ครับ
ถ้าจะเว้าเรื่องระบบน้ำก็หลายเติบได้อยู่นี่เพราะว่ามันหลายอย่างเนาะ
ครับ แม่ บ่าวยุทธถามเนี่ย
ค่ะ
แม่มีคลองใส่ไก่คลองน้ำแล้ว แม่ปลูกไม้ป่า นี่ ค่ะ ไม้ป่าพี่น้องเป็นแถวเลย ที่บ่าวยุทธมองเห็นนี่ไม้พะยูง ไม้ยางนา ไม้แดง เวลาแม่ปลูกไม้ผล เป็นหยังแม่คือบ่ปลูกเฉพาะไม้ผลอย่างเดียว แม่คือปลูกไม้ป่าแซมนำ เพื่ออิหยัง
อ๋อ อันหม่องนี้ก็เป็นประโยชน์เนาะ
ครับ
คือเฮาใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด
จังได๋
แล้ว ครับ ตรงนี้ก็เป็นเขาเอิ้นเกาะกำบังนำ เวลาโรคแมลงมันมา มันสิมาหาไม้ป่าก่อนเด้
โอ้
ไม้ป่าจักหน่อยมันก็สิหล่นใบ มันจะเป็นใบ มันก็สิเป็นใบน้อยๆ
ครับ
พวกแมงจีนูน แมงขี้ไห่ มันก็จะขึ้นมากิน ก่อนมันสิลงมาหาไม้ผลเฮา
โอ้
สังเกตเด้อ สังเกตว่าเฮาสิเฮ็ดเป็นโซนไว้ โซนนี้ก็สิมีกำแพงอ้อม เป็นไม้ป่าอ้อมไว้
แม่นพี่น้องเนี่ย ยังบ่าวยุทธมองเห็นก็เลยถามคุณแม่ว่าเป็นหยังคือยังปลูกไม้ป่าบังกับไม้ผลไว้นะครับ
ค่ะ บัดนี้เพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่สารเคมีในการฆ่าแมลง
ครับ
เฮาก็เลยใส่เขาเอิ้นหลักเชิงกลเนาะ หลักธรรมชาติเข้ามา
ครับ
เสริม พอหน้าแล้งมันก็สิหล่นใบละ ใบไม้
ใบก็สิหล่น
หล่น
ครับ
เดี๋ยวจักหน่อยพอฝนตกมามันก็สิผลิดอกออกผลมา ผลิใบใหม่
ครับ
แมลงก็เริ่มเบาะจังซี้แหม พวกแมงจีนูนพวกหยังเห็นบ่ เวลามัน
แม่นครับ
มันก็สิเริ่ม
ครับ
มันก็สิเข้ามากินละใบไม้ มันสิเข้ามาก่อน
ครับ
มันสิบินมาก่อน มันก็สิมาตำต้นไม้เฮานี่ล่ะ
ครับ
มันก่อนสิไปหาป่าไม้เฮาเด้ ป่า
ก่อนที่ฮอดไม้ผลเฮามาตำนี่ซะก่อน
แม่น
แล้วก็อยู่แค่หม่องนี้
แม่น มันก็สิเล็ดลอดไปหน่อยมาก
โอ้ เป็นเชิงกลพี่น้อง เป็นเชิงกลนะครับ
ค่ะอันนี้คือหลักการ เขาเอิ้นบัฟเฟอร์โซนเนาะ คันเป็นภาษาอังกฤษ อันถ้าเป็นเพิ่นเฮ็ดอันหลักทฤษฎีเพิ่น
เอาแม่ อันถามต่ออีกว่า คันเฮาสิปลูกไม้ป่าเป็นเชิงกลกับไม้ผลนี่ เฮาสิปลูกพร้อมกันหรือว่าปลูกไม้ป่าก่อนหรือปลูกไม้ผลก่อนหรือจั่งใด
อันอยู่นี่ปลูกพร้อมกันไหม
ปลูกพร้อมกันเลยติ
เพราะว่าเฮาได้ที่มาพร้อมกันเนาะ หมายถึงว่า อันนี้ก็เฮ็ดเลย อันนี้ก็ปลูกพร้อมกันเลย
ครับ
อยู่นี่นะ แต่หม่องอื่นเพิ่นบ่รู้ว่าจั่งใดหรอก แต่แม่ โอ้ พอแม่เฮ็ดน่ะเฮ็ดพร้อมกัน
ครับ
ก็เลยเป็นแบบนี้
โอ้ นี่ ค่ะ พี่น้อง
เพราะว่า
ไม้ป่าก็เจริญเติบโตงามเนาะ
แม่น
เนื่องจากคุณแม่เพิ่นมีคลองน้ำเนาะ
แม่นค่ะ เดี๋ยวก็สิมาเลือกไว้ว่าสิเอาอันไว้อยู่ส่ำใดเพิ่นว่า อันนี้สามีเพิ่นว่าดอก
ครับ พ่อเพิ่นว่า บัดนี้นี่ก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้เลยเนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะ เพิ่นจะไปเผาถ่าน เพราะว่าเฮาก็เฮ็ดเตาเผาถ่านให้พร้อม
เอา มีเตาถ่านอีกติ
มีค่ะ
โอ้ มีพลังงานพร้อม
แม่นค่ะ นะครับ เฮ็ดพลังงานสะอาด พลังงานธรรมชาติ
โอ้ ค่ะ ลมเย็นดีพี่น้องนี่ ผู้ใดปลูกไม้ป่านี่ครับ ก็สิได้นี่แหละ ได้พลังงาน
ได้ความร่มรื่น
ได้ออกซิเจน ค่ะพี่น้อง ได้ทุกอย่างเลย
ตั้งแต่กี้อัน โอ้ คุณยุทธเบิ่งว่า
ครับ
มันเป็นนาแดนแดง บ่มีหยังจักต้น
นาแดนแดงเลยพี่น้อง
บ่มีหยังจักต้น
แห้งงอบงอ
แม่นค่ะ
คันมาก็บ่มีหม่องสิเซาฮ่ม
บ่
โอ้
ตอนนี้เฮาก็มาเฮ็ดจนว่ามันอยู่ได้ก็ ครับ 10 ปีอะ 10 ปีได้ส่ำนี้
ครับ
10 ปีมันก็
คันย้อนกลับไปเฮ็ดใหม่ๆ ตะกี้บ่มีระบบน้ำก็สิหิ้วหาบได้ล่ะแม่นบ่แม่
พอดีพ่อแม่เฮ็ดพร้อมกันเลยกับระบบ หมายถึงว่าค่อยๆเฮ็ดเนี่ย คือเฮ็ดน่ะ
ครับ
ใส่ระบบน้ำมาพร้อมกับปลูกพืช มันบ่หิ้ว
ครับ
คือแบบว่าสายน้ำสิมีทุก
ครับ
ผู้ใดก็ถามว่า ป๊าด เพิ่นบ่เบิดเงินหลายติ เบิดหลายอยู่ แต่ว่าเฮาก็ เฮาบ่มีเวลาแหม
ครับ
เฮาบ่แม่นว่าเฮามีเวลาอยู่กับมันตลอด
ว่าง่ายๆ เฮาซื้อเวลา
แม่น เฮาซื้อเวลา เฮาได้ซื้อความสะดวก
ครับ
เนี่ยก็เลยว่าประมาณนี้